สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยไทยเจ็ดสีครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยนะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับพบกับพรนำโชคสภูมิพัฒน์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์คู่ที่สองครับก้องโนวาบางแสนไฟขับครับพบกับเพชรก้องฟ้าโวเทคโนหลวงปู่สวงพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์คู่ที่สามครับคู่รองของรายการครับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยครับพบกับเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์และคู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับวันชัยน้อยผ่านทองยิมครับพบกับเพชรสยามจอพัทยาพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพักยกสองสี่ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับสนใจก็สามารถ add ไลน์ไปได้ครับที่ แอท พี วาย สอง สี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้านะครับตามด้วย พี วาย สอง สี่ นะครับก็ขอฝากด้วยครับสำหรับพักยกยี่สิบสี่นะครับถ้าพร้อมแล้วครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งเลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับพบกับพรนำโชคสภูมิพัฒน์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับมุมแดงครับทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับทัพหลวงตอนนี้ก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวาครับเป็นมวยเปิดเกมครับประเภทเตะขาต่อยหมัดหมัดศอกอันตรายซ้ายนับขวานอกครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับอาวุธหนักอาวุธคมเลยซ้อมมาที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับสามฟอร์มหลังครับแพ้น็อกยกสามสเตฟานสอทอหิวบางแสนที่วันลุมพินีครับแล้วก็ไม่มีการตัดสินนะครับไปชกโชว์กับเจ้าสายรัตนะพอหอมกินที่สยามพารากอนล่าสุดครับพลิกชนะน็อกยกสองดาวสยามสอเดชพันธ์ที่สนามมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่หกเมษายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นพรนำโชคสอภูมิพัฒน์ครับพรนำโชคตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทวงในแข็งแรงครับเปิดเกมเดินจับเดินตีนะครับเป็นมวยขวานะครับกล้าแลกกล้าสวนครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับสภาพร่างกายไม่ดีนะครับสำหรับเจ้าพรนำโชคนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอภูมิพัฒน์นะครับสามฟอร์มหลังครับมีแพ้คะแนนทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับแพ้คะแนนไกลทองพียูผ้าใบที่สนามมวยช่องเจ็ดสีล่าสุดครับแพ้คะแนนกับป่าพิภพเอราวัณที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยแก้มือนะครับก็เป็นเจ้าทัพหลวงนะที่เคยเอาชนะมาได้ครั้งหนึ่งครับที่สนามมวยช่องเจ็ดสีแห่งนี้นะครับวันนี้ก็มีโอกาสแก้มือกันใหม่นะครับประเภทอาวุธหนักแรงนะครับรุ่นนับรุ่นน็อกนี่อยู่ที่มุมแดงครับเจ้าทัพหลวงนะครับประเภทมวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงครับแน่นอนครับอยู่ที่เจ้าพรนำโชคนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ออกชอบไปที่ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับดูว่าอาวุธมวยดูหนักแรงกว่านะครับต้นๆได้ลุ้นก่อนนะครับเตะขาต่อยหมัดนะครับที่ต่อทีหนักแรงกว่านะครับซ้อมอยู่กับคนจัดด้วยนะครับหน้าเสือในเวทีดูดีกว่านะครับเจ้าพรนำโชคนี่ช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็มวยเคยแพ้มาด้วยนะครับส่วนตัวผมชอบทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับหนักแรงกว่านะครับต้นๆได้ลุ้นก่อนครับวันนี้จะเอาชนะพรนำโชคสอภูมิพัฒน์ยำเขียนไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนะครับ คู่ที่สองครับเป็นก้องโนวาบางแสนไฟขับครับพบกับเพชรก้องฟ้าโบเทคโนหลวงปู่สวงพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับมุมแดงครับเป็นก้องโนวาบางแสนไฟขับครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าก้องภพวอสุขสันต์ครับแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับก็เปลี่ยนชื่อใหม่สีเสื้อใหม่นะครับวันนี้ก็มีโอกาสกลับมาชกที่ช่องเจ็ดสีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นมวยขวาครับสำหรับก้องภพนะประเภทสูงยาวอาวุธครบเครื่องนะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มตีต่อยหมัดฟันศอกแรงนะครับประเภทนอกได้ในดีเลยนะครับซ้อมมาที่ค่ายมวยบางแสนไฟครับจังหวัดชลบุรีนะครับสามฟอร์มหลังของก้องโนวาหรือว่าก้องภพครับมีแพ้คะแนนแสนวลิตเบนพระรามสองที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับชนะคะแนนไอซาฟคามที่เวทีมวยลุมพินีล่าสุดครับชนะน็อกยกสามอาชาในวออุรชาที่จังหวัดสระแก้วเมื่อที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงครับเพชรก้องฟ้าตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับรูปร่างสูงยาวครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับศอกสับศอกฟันแรงครับวงในก็มีขวางหน้าดันแทงประเภทสูงยาวเขาดีเลยนะครับล่าสุดเนี่ยถือว่าแจ้งเกิดได้แล้วนะครับประเภทสูงยาวรูปร่างดีนะครับสำหรับทางของเพชรก้องฟ้านะครับก็ซ้อมมาที่ค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวงจังหวัดศรีสะเกษครับสามฟอร์มหลังครับมีแพ้คะแนนสิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่เวทีมวยราชดำเนิน อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับแพ้คะแนนแสนวลิตเบนพระรามสองที่จังหวัดบุรีรัมย์ล่าสุดครับชนะน็อกยกหนึ่งไข่มุกขาววันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็ซ้ายกับขวานะประเภทสูงยาวรูปร่างดีได้กันทั้งคู่เลยนะครับล่าสุดได้ว่าแจ้งเกิดสวยได้กันทั้งคู่เลยนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ผมชอบไปที่ก้องโนวาบางแสนไฟขับครับหรือว่าเจ้าก้องภพครับมีลูกเดินมีลูกขยันเปิดเกมนะประเภทเตะนำปั้มตามมีนอกมีในในทีมงานของบางแสนไฟขับนะครับบรรยากาศกองเชียร์เสียงเชียร์ในเวทีนี่จะดีกว่านะครับเบียดไปเบียดมาถ้าตลหดท้ายๆดูว่าเจ้าก้องภพเนี่ยเขาจะมั่นคงกว่านะครับบวกกับเสียงเชียร์ในเวทีนะครับในเกมที่เบียดผมดูว่าแพ้ยากนะครับ ชอบไปที่ก้องโนว่าบางแสนไฟขับครับวันนี้จะเอาชนะเพชรก้องฟ้าบอเทคโนหลวงปู่สวงไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการนะครับออกชอบไปที่ก้องโนว่านะครับ คู่ที่สามครับคู่รองของรายการครับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยครับพบกับเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับมุมแดงครับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยครับหยกคีรีตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทวงในแข็งแรงครับเป็นรุ่นพี่นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่านะครับเป็นมวยเข่าแข็งแรงนะครับแต่ว่าชอบมาเร่งช่วงท้ายๆนะครับต้นๆนี้ไม่ค่อยออกอาวุธนะสำหรับเจ้าหยกคีรีนะครับประเภทเดินบทเดินเบียดนะครับมีหมัดมีศอกเสริมครับเก๋าเกมกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับซ้อมที่ค่ายมวยทีเอ็นมวยไทยนะครับสามฟอร์มหลังครับมีแพ้คะแนนฉลามดำนายกเอท่าสาราที่สนามมวยช่องเจ็ดสีครับแพ้คะแนนเด่นสิทธินายกทวีตพงศ์ที่บุรีรัมย์ล่าสุดครับแพ้แตกยกสี่ให้กับเด่นสิทธินายกทวีตพงศ์ที่สนามมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับ ส่วนคู่ชกครับเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับหรือว่าเจ้าเพชรฤทธิ์พอหอมกลิ่นครับเพชรฤทธิ์ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเลยนะครับเป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวครับประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงนะครับในก็มีขวางหน้าค้ำแทงครับหมัดศอกคมนะครับหลักเหลี่ยมเสามวยไอคิวมวยดีนะครับวันนี้ก็ปล่อยเวทขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เลยนะครับเป็นรุ่นน้องนะครับได้หนุ่มได้สดครับสำหรับฐานะของเพชรฤทธิ์นะครับก็ซ้อมที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยครับสามฟอร์มหลังครับมีแพ้คะแนนสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องที่สนามมวยช่องเจ็ดสีครับแล้วก็มาแพ้คะแนนสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองที่เวทีมวยราชดำเนินล่าสุดครับชนะคะแนนทศกัณฐ์ช้างนครศรีที่จังหวัดสตูลเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ มวยคู่นี้ครับก็สดบทเก่าครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับฝีมือกับเข่าเลยนะครับประเภทรุ่นพี่เก๋าเกมการผ่านมวยดีครับประเภทเขาในเหนียวหนึบนี่อยู่ที่เจ้าหยกคีรีนะครับประเภทรุ่นน้องนะครับได้หนุ่มได้สดฝีมือจัดจ้านครับแน่นอนครับอยู่ที่เจ้าเพชรฤทธิ์นะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ผมชอบไปที่รุ่นน้องนะผมชอบไปที่เพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับฝีมือได้เปรียบนะครับตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงนะครับดูว่าหลักเหลี่ยมไอคิวมวยจะดูดีกว่านะครับรูปร่างก็ดูใหญ่กว่าล่าสุดเนี่ยถือว่าโชว์ฟอร์มสวยมากนะครับวงในมีลูกขวางหน้าป้ายหน้านะครับดูว่าไม่แพ้มวยทรงนี้มีลูกเตะลูกถีบสกัดนะฝีมือดูจัดจ้านกว่านะครับเจ้าหยกคีรีในต้นๆไม่ค่อยออกอาวุธนะครับชอบมาเร่งช่วงท้ายๆนะครับต้นๆเนี่ยผมดูว่าช้ากว่านะครับชอบไปที่เพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับสดกว่าครับฝีมือได้เปรียบครับวันนี้จะเอาชนะรุ่นพี่อย่างหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับออกชอบไปที่เพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับวันชัยน้อยพานทองยิมครับพบกับเพชรสยามจอพัทยาพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับมุมแดงครับวันชัยน้อยพานทองยิมครับหรือว่าเจ้าวันชัยน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าวันชัยน้อยสิงห์ปะปากน้อยครับซ้ายไหลเรือไฟครับเป็นรุ่นพี่นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเลยครับประเภทเตะขาต่อยหมัดนะครับเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกคมครับเก๋าเกมกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับวันนี้ก็ปล่อยเวทขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเป็นรุ่นพี่นะครับการผ่านมวยนี้จะดีกว่านะครับสองที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยนะครับสามฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเด่นสิทธิ์นายกทวีตพงศ์ที่สนามมวยช่องเจ็ดสีครับแพ้คะแนนขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนที่เวทีมวยราชดำเนินล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับฉลามดำนายกเอท่าสลาที่สนามมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่สิบสามเมษายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเพชรสยามจอพัทยาครับเพชรสยามตัวนี้ก็เป็นรุ่นน้องนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้านเลยครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับศอกสับศอกฟันแรงครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับช่วงหลังก็ถือว่าสดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นรุ่นน้องนะครับได้หนุ่มได้สดนะสำหรับทางของเพชรสยามนะครับซ้อมที่ค่ายมวยจอพัทยาจังหวัดสุรินทร์นะครับสามฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเพชรสังวานสอสมานการเมนที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับชนะคะแนนสองพยัคฆ์ เจ พี Power ที่สนามมวยช่องเจ็ดสีล่าสุดครับชนะคะแนนปานเทพสิทธิ์หนุ่มน้อยที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไปหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ เมื่อคู่นี้ครับก็ซ้ายเจอซ้ายนะสดบทเก่าอีกคู่หนึ่งเลยนะครับเดิมทีนี่ก็เคยประกบกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับวันนั้นก็เป็นทางด้านของวันชัยน้อยนะครับที่ได้แจ้งถอนออกไปวันนี้เจอกันแน่นอนนะครับซ้ายเจอซ้ายเลยนะครับประเภทเตะต่อยแรงครับรุ่นนับรุ่นนอกเก๋าเกมกระดูกดีครับอยู่ที่วันชัยน้อยนะครับประเภทฝีมือจัดนะครับหลักเหลี่ยม ไอ คิว ได้หนุ่มได้สดครับแน่นอนครับอยู่ที่เจ้าเพชรสยามนะครับก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่ากันนะครับเป็นคนนี้ครับส่วนตัวนี้ผมชอบไปที่รุ่นน้องครับชอบเพชรสยามจอพัทยาครับฝีมือดูจัดกว่านะครับตั้งรับจับทางไม่แลกไม่ปะทะนะครับถ้าต้นๆนะครับไม่พลาดโดนเตะยางแตกโดนหมัดโดนศอกนับน็อกในผมว่าสภาพร่างกายนะครับหลักเหลี่ยมตัวการเดินระยะท้ายนี่จะดีกว่านะ วันชัยน้อยนะครับล่าสุดที่แจ้งถอนไปนี่ก็มีอาการป่วยนะครับดูว่าสภาพร่างกายจะเป็นรองนะครับวันนี้ก็เป็นการปล่อยเวทขึ้นมาครั้งแรกด้วยนะครับผมชอบเพชรสยามจอพัทยาครับสดกว่านะครับร่างกายดีกว่าครับเวทหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นี้เป็นเวทธรรมชาตินะครับวันนี้จะเบียดเฉือนเอาชนะรุ่นพี่อย่างวันชัยน้อยพานทองยิมไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบเพชรสยามจอพัทยานะครับ มาทวนกันอีกครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งครับชอบไปที่ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับที่ต่อทีหนักแรงกว่านะครับต้นๆได้ลุ้นก่อนครับมวยเคยชนะมาครับออกชอบไปที่ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนะครับคู่ที่สองครับชอบก้องโนวาบางแสนไฟขับครับมีลูกดื้อมีลูกขยันครับไปปลายการเดินระยะมันคงกว่านะครับบรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีดีกว่าครับวันนี้จะเอาชนะเพชรก้องฟ้าวัฒโนหลวงปู่สวงไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองออกชอบก้องโนวานะครับคู่ที่สามคู่รองครับชอบไปที่เพชรฤทธิ์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับจังหวะฝีมือทรงมวยทางมวยได้เปรียบครับมีลูกขวางหน้าป้ายหน้านะครับดูว่าไม่แพ้มวยทรงนี้ครับวันนี้จะเฉือนเอาชนะหยกคิรีทีเอ็นมวยไทยไปได้นะครับสำหรับคู่รองออกชอบที่เพชรฤทธิ์นะครับและคู่ที่สี่ครับคู่เอกนำรายการครับชอบที่เพชรสยามจอพัทยาครับได้หนุ่มได้สดครับต้นๆเสียวหน่อยนะครับเบียดไปเบียดมาท้ายๆร่างกายดีกว่านะครับเวทก็ดูได้เปรียบครับวันนี้จะเอาชนะวันชัยน้อยผ่านทองยิมขึ้นชั้นได้นะสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่เพชรสยามจอพัทยานะครับ และนี่ก็เป็นการให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับรายการมวยไทยเจ็ดสีครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดครับเริ่มถ่ายสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาในในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ